เคยฝึกกีฬาแบบเต็มร้อยแบบจริงจัง แต่ช่วงเวลาเดียวกันผมก็สนใจด้านการเต้น เราก็เห็นจากรายการญี่ปุ่น เราก็เต้นหน้าทีวีตาม เรารู้สึกว่าเราชอบเพลงหรือจังหวะดนตรีอะไรครับ ตั้งแต่เด็กๆสวัสดีครับ ชื่อทาคายุกิ อิศรางกูร ณ อยุธยาครับผม ก็เป็น instructor ครับ ครูสอนเต้นครับ แล้วก็เป็น choreographer ผู้ออกแบบท่าเต้นครับผม จุดเปลี่ยนจากนักคาราเต้มาเป็นนักเต้น ตอนนั้นก็ผมเคยเป็นนักกีฬาคาราเต้มาก่อนครับ เป็นเยาวชนทีมชาติ อยู่ในช่วงคัดเลือกซีเกมครับ ตอนนั้นจังหวะเดียวกันก็แบบเหมือนมีโอกาสรู้จักกับรุ่นพี่ในวงการเต้นอย่างเงี้ยครับ เขาเชิญชวนมาทำทีมด้วยกัน ตอนนั้นชื่อทีมว่า Gimmick Four ครับ เราก็ซ้อมด้วยกันมาประมาณ สอง เดือนครับ เพื่อไปแข่งรายการ Hip Hop International ครับ คัดเลือก หนึ่งในสามครับ เพื่อจะไปแข่งต่อที่สหรัฐอเมริกาครับ แล้วตอนนั้นผมก็ได้ร่วมแข่งแล้วก็ได้หนึ่งในสามครับผม แต่จังหวะเดียวกันมันก็จะแบบมีแข่งซีเกมด้วย ตัดสินใจอยู่นานครับผม จนถึงจุดจุดหนึ่งที่เราต้องเลือก ผมก็เลยแบบว่าเชื่อมั่นในสิ่งที่เราแบบเลือกทางนี้ว่าเรารักการเต้นแล้วก็พร้อมที่จะแบบไปกับมันได้เต็มที่ครับผม ท่าเต้นของผมมีกลิ่นไอความเป็นญี่ปุ่น เพราะว่ามีแบบว่าเห็นรายการเต้นญี่ปุ่นอะไรครับ ก็จะเป็น feel แบบ popping เป็น robot dance แบบฮิปฮอปในยุคนั้นครับ ผมก็ได้ลองเข้าไปเรียนแล้วก็รู้จักครูท่านนี้ชื่อว่าไดสเกะ สไตล์การเต้นเขาคือฮิปฮอปแบบ base ไปทางโอ s คูลอะไรครับ ก็จะมีความแบบว่าการเต้นที่ใช้การเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างใหญ่ใช้ groove ใหญ่อะไรครับ เราก็แบบเหมือนค่อยซึมซับจากตรงนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมอุปสรรคในสายอาชีพนักเต้น หลังจากที่ไปอเมริกาแล้วกลับมาใช่ไหมครับ เราอยู่ประเทศไทยก็แบบมีภาระหน้าที่ต่างๆ มันเหมือนอุปสรรคเยอะพอสมควร เราเหนื่อยกับการแข่งแหละ ตัดสินใจตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าถ้าเรามาเต้นเราก็คือเต็มใจที่มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หันมารับงานเต้น ก็มีผลงานล่าสุดก็จะมีนาดาวมิวสิกครับ รักติดไซเรน แล้วก็มีของพี่ป๊อก Mindset ครับผม ความเป็นญี่ปุ่นสะท้อนตัวเรายังไง เป็นคนที่แบบว่าใส่ใจรายละเอียดต่างๆครับ เพราะว่าคุณแม่ทำจิวเวลรี่ครับ ก็จะเห็นการทำงานของคุณแม่ที่แบบจริงจัง แล้วก็แบบใส่ใจในทุกชิ้นของจิวเวลรี่เลยครับผม ทำให้ผมได้เรียนรู้ความเป็นระเบียบวินัยของคนญี่ปุ่น แล้วก็การตรงต่อเวลาของคนญี่ปุ่น แล้วก็ความเอาใจใส่ทุกงานที่ผมทำออกมาดีที่สุด แล้วก็มีคุณภาพที่สุด แล้วก็ศิลปิน happy คนดูทุกคนได้ดูก็ happy แล้วมีความสุขตาม เหมือนนาฬิกาที่ผมเลือกครับผม Alba The Reflection of Japan ครับ มันก็สะท้อนความญี่ปุ่น แล้วความเป็นตัวผมได้อย่างลงตัวเลยครับผม คิดว่านาฬิกา Alba เหมาะกับสไตล์การแต่งตัวของเรายังไง ส่วนใหญ่ก็จะแต่งฮิปฮอปแนว street มันก็แบบว่าสามารถใส่ได้กับเสื้อผ้าสไตล์ที่ผมใส่อยู่แล้วด้วย ทั้งเวลาออกงานแล้วก็ทั้งใส่ไปเที่ยวก็รู้สึกว่าเอ้ยเราสบายใจครับ มันแบบมันใช้งานได้จริงๆ ใช้จับเวลาใช้ดูนาฬิกา แล้วมันก็แบบเป็นอ c เซสซอรี่อันนึงที่แบบเรารู้สึกว่า เอ้ย เวลาเราแต่งตัวอะไรอย่างนี้เรากล้าแบบไปพูดคุยกับคนอื่น แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นครับ The Reflection of Japan.